ป่างามป่าสะอาดค่ะพี่นี่ต้น กงค่ะต้นกุง หลายขนาดพี่น้อง มีแต่ลำใหญ่ๆต้นนี้ก็ต้นกุ้งใหญ่ค่ะเห็ดเพาะเพิ่นก็สิมักออกในต้นกุ้งใหญ่นะคะพี่น้อง ไปไปเลาะไปเลาะใน ให้นาค่ะยันว่า ว่าเพิ่นสิ ออกในให้ หาเพิ่นก่อน เพื่อเพิ่น แตกลุผุพระแถวนี้ค่ะพี่น้อง ยันบา บ่มีค่ะบ่มีพี่น้องบ่มี บ่มี เราเบิ่งต้นหนึ่งก่อนเพราะว่า หากับครูออสวันนั้นนะได้ค่ะได้ต้นหนึ่ง แต่บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิออกหรือเปล่า ต้นยังไงต้นจิกเนาะ ต้นจิกเนี่ยน่าจะไม่ออกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันอยู่ทุ่งนาค่ะ กองสันเด้อไม่เพียวย่างเด้อพี่น้องโอ้ยหอบขนาดเมื่อยค่ะ โอ้เบิ่งหญ้าเนี่ยค่ะพี่น้อง โอ้เบิ่งหญ้าเนี่ย งามขนาดให้งัวได้กินเนาะ โอ้หญ้า หญ้าคักขนาดนั้น ไปค่ะเดินไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน แดดร้อนขนาด โอ้ บ่ไหวบ่ไหว เหงื่อจนเข้าตาค่ะพี่น้อง ผู้สิได้เห็ดแต่ละดอกเนี่ย ทุกขนาดหาเห็ดหาหอนเนี่ย สมว่าราคามันแพงค่ะ แพงโบติค่ะบ่ที่แพงเนี่ยเพราะว่ามันหายาก ถ้าโบสัมผัสด้วยตัวเองค่ะบ่ฮู้ค่ะว่าหายากปานใดแต่ก็ กินก็แซ่บค่ะ นี่แม่เพียวน่าจะได้ดอกหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องได้ดอกหนึ่งค่ะ เพิ่นให้อยู่ อุ้ยนี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย มานค่ะพี่น้องมานมานมานลงให้นาแล้วมานค่ะ นี่ค่ะได้ได้ อุ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง เป็นจุ่มเป็นจุ่มนะคะ ว้าย คุ้มเลยค่ะคุ้มเพาะหนังนะคะเนี่ย เพาะหนังนะคะพี่น้อง คุ้มเลยค่ะคุ้มเลย เนื้อโต้นเต้นค่ะเบิ่งเนี่ย โอ้คักขนาดเลย ค่ะค่ะค่ะ อีกหน่วยนึงค่ะพี่น้อง อีกหน่วยนึงค่ะ บ่เห็นบ่มีใครเห็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน่วยใหญ่ขนาดเลยโอ้ย หน่วยใหญ่ขนาดเลยค่ะพี่น้อง คุ้ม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 มากเลยค่ะ เขี่ยวกันเด้อ โอ้ยได้ได้ค่ะพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยค่ะสุดยอดพี่น้องตรงนี้ นี่ค่ะพี่น้อง กองไปก่อนกับกองไปก่อน มามามา ยอดเลยสุดยอดเลย คุ้มค่ะคุ้ม มันหน่วย หน่วยใหญ่คุ้มค่ะพี่น้อง ว้าย เดี๋ยวแม่เพียวเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน คุ้มมาก หาในถ้านั้นมันจะได้ดีกว่านะคะพี่น้อง มันจะได้ดีกว่าหาใน หาในให้นามันจะได้ดีกว่าค่ะพี่น้อง คุ้มอยู่ ได้อีกจุ่มหนึ่งนี่ค่ะ โอเคแล้วค่ะพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ พี่แม่เพียวเบิ่งอีกก่อนเด้อ โอ้สะใจสะใจ ได้เยอะ เจ้าที่เจ้าทางบ่ทานอีก อีกสี่ห้าหน่วยบ่ โอ้ยได้ได้ค่ะพี่น้อง แม่เพียวเหยียบเพิ่นค่ะ เฮ้ยนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน่วยบักใหญ่พี่น้อง ว้ายบอกนี่ค่ะ ได้เด้อได้เด้อได้เด้อ ได้ได้ได้ค่ะ อืม คุ้มค่ะคุ้มคุ้ม เดี๋ยวหายก่อนพี่น้อง เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นประทานอีกบ่เนาะ อันนี้ก็น่าจะใช่นะเนี่ย โอ้นี่ก็ใช่บ่โอ้ไม่ใช่ค่ะพี่น้องมัน เป็นมันบ่แม่นบ่แม่น ออกอยู่ว่าไม่ออกก็ออกอยู่พี่น้อง มานอยู่ ลองดูไกลๆกันค่ะพี่น้อง เพื่อได้ คุ้มเลย ได้สี่ห้าหกดอกคุ้มเลยค่ะพี่น้อง ใส่พลังงานเบิ่งค่ะสายตา เบิ่งว่า เบิ่งว่าเป็นเห็ดแล้วว่า อันนี้อะไรเนี่ยเห็ดอะไรคะเนี่ย เห็ดดินค่ะพี่น้อง นี่เลยนี่ก็มีอีกหนึ่งนั่นค่ะ ได้หน่อยนึงค่ะพี่น้อง ยังไม่แก่ ได้อยู่ได้ ถ้าสังเกตไม่ดีนะ เพิ่นจะเหมือน ก้อนหินนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ดินแตกค่ะมันแตกมันจะแตกแบบนี้นะคะพี่น้องถ้ามันออกนะ นี่ค่ะมันจะแตกแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นแม่เพียว เขี่ยดู ไม่เป็นไรโอ้ยเห็ดค่ะพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ด แม่เพียวได้เห็ด อืม อืม ได้เห็ดค่ะ อืม ตัวนี้ตัวนี้ก็กระแตกเหมือนกันค่ะพี่น้อง เขี่ย เห็ดโอ้ เสียดาย ช้อนโดน ถ้าพี่ถือกับพี่น้อง หน่วยใหญ่ได้ เสียดายเสียดาย ต้องดูรอยแตก นี่อะไร ดูรอยแตกเคิร์ฟค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะได้แล้ว โอ้ยแตกเงะเลยพี่น้อง แตกเงะอะไรแตกเงะเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ยได้แล้วค่ะพี่น้องนี่ไม่เพียวได้แล้วไม่เพียวได้แล้ว อืม โชคมันโชคมัน เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยค่ะพี่น้อง อืม หน่วยบักใหญ่ค่ะ หน่วยบักใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะนี่ค่ะ แตกกับมันแตก นี่ค่ะพี่น้อง อืม นี่ค่ะ ตรงนี้ก็แตกอีกแล้ว แตกยาวเลยค่ะแตกจริงๆค่ะพี่น้อง ว้าย อืม อืม ได้เพียวสับ เสียดายด้วย อืม ค่ะค่ะพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง คุมอยู่ค่ะเนี่ย เกือบสิบลูกนะคะ ว้าย นี่ค่ะนี่ค่ะ ลูกเบลเลอร์เลยค่ะพี่น้อง โอ้ยนี่ลูกนึงค่ะพี่น้องอันนี้ค่ะ ขาวๆโบ๊ะๆพี่น้อง เฮ้ย ลูกเบลอเลยค่ะ ไป คุ้มอยู่ค่ะคุ้มอยู่ มองละสิบหน่วยสะ หมกละมองละสิบหน่วยมองละสี่ห้าหน่วยแล้วนี่กะ คุ้มอยู่พี่น้อง ไม่เพียวก็ได้ หลายเลยได้พอแกงแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิหายค่ะ จะหา หาแล้วกันไปหาต้นโน้นค่ะพี่น้อง หาต้นพุทธ เหงื่อเต็มหน้าเลยค่ะพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่